นาทีก็ไม่ถึง
กินน้ำกินน้ำ กินน้ำ ปิดเลย
ให้มันถึงนาทีก่อน
โอเคกินน้ำ ไม่ลง YouTube นะ
ลง
ไม่ลง
คนอยู่ไหนมา
เอาละ
ไม่ลง หนูไม่ลงคลิปนี้
ลงค่ะ
ห้ามแป่งตัดนี่ก็ได้ดิ
ไม่ลง
แป่งตัด
ไม่ลง
ได้หมดอะ
อ้าวแอนเข้ากล้องหน่อยแอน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 
เอ๊ะ
คืออะไร
แหงบ้ง
หนูกลัว
เดี๋ยวแม่มาถ่าย
หนูกลัว
มากำลังถ่ายอยู่นะ1 นาที ติ้งตัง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 เอาละ
แม่มาถ่าย
โอเค ปิดคลิป
ไปหา
เออ รู้แล้วปิดคลิปก่อน
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งกดกริ่งกดกริ่งด้วย บายบาย
แม่มาถ่ายนี่อ่ะ